คุณเคยสงสัยไหมว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะของเรามีขนาดเท่าโลก ถึงเวลาที่จะดำดิ่งสู่สถานการณ์ที่น่าเหลือเชื่อนี้กันแล้ว ลองจินตนาการดูว่าดาวเคราะห์แต่ละดวงจะเป็นอย่างไร หากมีขนาดใหญ่เท่ากับดาวเคราะห์สีน้ำเงินอันเป็นที่รักของเรา ภูมิประเทศสีแดงที่แห้งแล้งของดาวอังคาร จะกลายเป็นโอเอซิสสีเขียวชอุ่มในทันทีเลยหรือเปล่า ดาวแก๊สยักษ์อย่างดาวพฤหัสบดี ที่มีพายุขนาดใหญ่จะหายไปหรือไม่ และจะส่งผลต่อระบบสุริยะของเราโดยรวมอย่างไร เราทุกคนจะรอดหรือเปล่า รัดเข็มขัดแล้วมาดูกัน ดาวเคราะห์ดวงแรกในลิสต์ของเราคือดาวพุธ ดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะ แต่ตอนนี้ลืมดาวพุธที่เหมือนดวงจันทร์ไปก่อน ให้นึกภาพตัวเองอยู่บนพื้นผิวของไฟนรกเร่าร้อนแบบ super dynamic มันมีหลุมอุกกาบาตและภูเขาไฟที่ยังมีพลังอยู่มากมายรอบตัวคุณ และตรงหน้าคุณคือดวงอาทิตย์ดวงโตที่สว่างไสว ช่างเป็นฝันร้ายจริงๆ แต่เรามาดูการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้กันก่อน เมื่อรวมกับขนาดของดาวพุธแล้ว ทั้งมวลและแรงโน้มถ่วงจะเพิ่มขึ้น ในกรณีนั้นเป็นไปได้ว่าดาวพุธจะมีชั้นบรรยากาศมากขึ้นกว่าเดิม อุณหภูมิบนดาวพุธนั้นสุดขั้วมาก ไม่เพียงเพราะมันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มาก แต่ยังเป็นเพราะมีชั้นบรรยากาศที่เบาบางมากด้วย ดังนั้นในตอนกลางวัน อุณหภูมิที่นั่นจะสูงถึง 430 องศาเซลเซียส และในตอนกลางคืนอากาศจะหนาวเย็นอย่างน่าขนลุกที่-180 องศาเซลเซียส แต่ตอนนี้เมื่อแรงโน้มถ่วงมากขึ้น ดาวพุธอาจมีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นขึ้น ดังนั้นความร้อนจะกระจายไปทั่วดาวได้ดีขึ้น และบรรยากาศไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้ร้อนขึ้นได้ หากดาวพุธใหญ่ขึ้น ก็น่าจะได้รับความร้อนภายในเพิ่มขึ้น เนื่องจากการบีบอัดของแรงโน้มถ่วง และตามสมมติฐานแล้ว การเคลื่อนตัวของเปลือกโลกอาจเพิ่มขึ้น กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ ภูมิทัศน์น่าสนใจมากขึ้น มีภูเขามากขึ้น และภูเขาไฟน่ากลัวที่ยังมีพลังอยู่ก็มากขึ้นด้วย ยินดีด้วย คุณได้เปลี่ยนดาวพุธเป็นดาวศุกร์ 2.0 แล้วสำหรับพวกเราแล้ว การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ไม่น่าพอใจนัก ตอนนี้การส่งยานอวกาศของเราไปที่นั่นจะยากขึ้นมาก ดังนั้นจึงเป็นการดีที่ดาวพุธจะอยู่อย่างที่เป็น แบบเล็กๆ สงบและน่าเบื่อ โดยพื้นฐานแล้วมันตรงกันข้ามกับดาวศุกร์ที่เรากำลังจะพูดถึง จะเกิดอะไรขึ้นกับดาวศุกร์ถ้ามันมีขนาดเท่าโลก อันที่จริงไม่มีเลย มันจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย ทั้งหมดเป็นเพราะดาวศุกร์มีขนาดเกือบเท่าโลกอยู่แล้ว มันถูกเรียกว่าแฝดของโลก แม้ว่าคำว่าแฝดอาจดูเหมือนกันมาก แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้ต่างไปจากเดิมเลย ดาวศุกร์มักถูกเรียกว่าดาวประกายพลึก เพราะมันสว่างมากและมองเห็นได้บนท้องฟ้า แต่อย่าปล่อยให้ความงดงามหลอกคุณ ดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ไม่เอื้ออำนวยมากที่สุดในระบบสุริยะของเรา พื้นผิวของมันร้อนกว่าพิซซ่าอบใหม่ๆ ประมาณ 482 องศาเซลเซียส และถูกปกคลุมด้วยเมฆกรดกำมะถันหนาทึบที่จะละลายมนุษย์ทุกคนที่พยายามมาเยือนมัน น่าเสียดายที่คุณคงไม่ได้ไปเที่ยวที่นั่นในเร็วๆนี้หรอก ดังนั้นเราไปยังดาวเคราะห์ที่แตกต่างจากดาวศุกร์ที่อาจกลายเป็นบ้านใหม่สำหรับเรากัน มันคือดาวอังคาร ลองนึกภาพตัวเองยืนอยู่บนพื้นผิวดาวอังคาร ดูพระอาทิตย์ตกดินสีน้ำเงิน และสูดอากาศบริสุทธิ์ ใช่ ได้ยินถูกแล้ว อากาศ ยิ่งกว่านั้นคุณอาจถูกล้อมรอบด้วยพืช สัตว์ และโดยพื้นฐานแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนอยู่บนโลกเลยล่ะ แต่เป็นไปได้อย่างไรกัน ดาวอังคารที่ใหญ่กว่าจะมีสนามแม่เหล็กและแรงโน้มถ่วงที่แรงกว่า สิ่งนี้จะนำไปสู่บรรยากาศที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น และหนาแน่นขึ้น มันมีแนวโน้มที่จะมีก๊าซที่หลากหลายขึ้น รวมทั้งออกซิเจนด้วย เจ๋งไปเลยไม่ใช่เหรอ นอกจากนี้บรรยากาศที่หนาแน่นสามารถกระจายความร้อนได้ทั่วดาว ดังนั้นดาวอังคารจะอุ่นขึ้นและสบายขึ้นมาก และนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด น้ำที่เป็นของเหลว ดาวอังคารมีน้ำที่เป็นน้ำแข็งอยู่ที่ขั้วโลก และในอ่างเก็บน้ำใต้พื้นดิน แต่ด้วยแรงดึงดูดที่แรงขึ้น อาจทำให้น้ำที่เป็นของเหลวบนพื้นผิวคงสภาพของเหลวได้ ฮูเร่ อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องดี ดาวอังคารใหม่จะมีลักษณะแบบภูเขาไฟเช่นกัน มีการเคลื่อนไหวทางธรณีวิทยาอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ความร้อนและความดันภายในของมันจะพุ่งสูงขึ้น นั่นหมายถึงการปะทุของภูเขาไฟที่บ่อยขึ้น และรุนแรงมากขึ้น ลองนึกดูซิว่าจะน่าตื่นเต้นแค่ไหนที่ได้เห็นการปะทุดังกล่าวบนดาวเคราะห์ดวงอื่น หากคุณสามารถหนีจากผลที่ตามมาได้นะ โดยทั่วไปแล้ว โลกอาจกลายเป็นสีเขียวและเขียวชอุ่มมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ปลอดภัยขึ้น ถึงอย่างนั้นก็สบายตาขึ้นนะ ถึงเวลาแล้วที่จะไปยังยักษ์ใหญ่ของระบบสุริยะของเรา และถ้าเราขยายดาวเคราะห์ก่อนหน้านี้ ตอนนี้ถึงเวลาบีบพวกมันให้สุดกำลังกันแล้ว ถ้าดาวพฤหัสเล็กลง 11 เท่า โอ้พระเจ้า มันจะหายนะขนาดไหนกันนะ สิ่งแรกที่เราจะสังเกตเห็นคือการเปลี่ยนแปลงของแรงโน้มถ่วง และผมพูดว่าเราจะสังเกตเห็น เพราะตอนนี้เราไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องย้ายไปที่ไหนสักแห่ง ดาวพฤหัสบดีมีประสบการณ์การชนกันของดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่ 30-100 ครั้งต่อปี ทั้งหมดเป็นเพราะแรงดึงดูดที่แข็งแรงที่สุด ซึ่งดึงดูดพวกมันทั้งหมดและปกป้องเรา แต่ตอนนี้พี่ใหญ่ผู้ปกป้องเราได้ กลายเป็นทารกตัวน้อยๆไปเสียแล้ว ดังนั้นทักทายกลุ่มดาวเคราะห์น้อยกันหน่อย โอ้ และพูดว่า bye bye ให้กับดาวพฤหัสบดีด้วย ดาวเคราะห์ดวงนี้ขึ้นชื่อเรื่องชั้นบรรยากาศที่หนาและหมุนวน แต่ด้วยแรงดึงดูดที่อ่อนลง ดาวพฤหัสบดีจับพวกมันไว้ได้ยาก เมื่อเวลาผ่านไปมันจะค่อยๆ หลุดออกไปในอวกาศ โดยทิ้งชั้นบรรยากาศบางๆ ที่ประกอบด้วยไนโตรเจน และออกซิเจนเป็นส่วนใหญ่ไว้เบื้องหลัง เราอาจจะต้องกล่าวคำอำลากับรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของดาวยักษ์อีกดวงหนึ่ง นั่นคือดาวเสาร์ ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดที่สุดคือ การหายไปของวงแหวนที่มีชื่อเสียง มันประกอบด้วยอนุภาคขนาดเล็กของน้ำแข็งและหิน วงแหวนเป็นคุณลักษณะเฉพาะของดาวเสาร์ แต่หากมีแรงโน้มถ่วงเหมือนโลก พวกมันอาจตกลงมายังดาว หรือไม่ก็กระจายไปในอวกาศ ตูม ดาวเสาร์ยังเป็นแก๊สยักษ์เช่นเดียวกับดาวพฤหัสบดี บรรยากาศประกอบด้วยไฮโดรเจน และฮีเลียมเป็นส่วนใหญ่ และถ้ามันมีขนาดเท่าโลก ก๊าซของมันจะถูกบีบอัดเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่เพิ่มขึ้น สิ่งนี้จะทำให้มันหนาแน่นขึ้นมาก นั่นหมายความว่าขนาดและรูปร่างโดยรวมของดาวเสาร์จะเปลี่ยนไป ในทางทฤษฎี ถ้าเราบีบดาวเสาร์อย่างแรง มันอาจกลายเป็นดาวแคระน้ำตาลได้ มันสามารถเป็นดาวที่ล้มเหลว ซึ่งไม่มีมวลเพื่อรองรับปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันแต่ปล่อยความร้อนและแสงออกมา ดังนั้นดาวเสาร์จึงไม่ได้เป็นดาวเคราะห์แล้ว อากาศบนนั้นอาจเปลี่ยนไปด้วย พายุที่บ้าคลั่งทั้งหมด เช่นพายุหกเหลี่ยมที่มีชื่อเสียงที่ขั้วโลกเหนือ จะอ่อนกำลังลงและสงบลง ดาวยักษ์ดวงต่อไปคือดาวยูเรนัส มาลองบีบอัดเพื่อนที่น่าสงสารดวงนี้กัน ก่อนอื่นแรงโน้มถ่วงที่พื้นผิวบนดาวยูเรนัสจะอ่อนกว่าที่เป็นอยู่มากในตอนนี้ บรรยากาศอาจเปลี่ยนไปด้วย หากดาวยูเรนัสมีขนาดเล็กกว่านี้ มันจะมีชั้นบรรยากาศที่เบาบางกว่า และมีก๊าซที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ดาวเคราะห์นี้ค่อนข้างเย็น อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่-214 องศาเซลเซียส แต่ถ้ามันมีขนาดเท่าโลก จริง ๆ แล้วมันอาจจะอุ่นขึ้นเล็กน้อย เป็นเพราะอัตราส่วนปริมาตรต่อพื้นที่ผิวที่ลดลง อย่าเพิ่งตื่นเต้นเกินไป มันยังคงหนาวเย็นกว่าที่จุดหนาวที่สุดในโลกของเราอยู่ดี อย่างที่คุณเห็น ก๊าซยักษ์ไม่สามารถอดทนต่อการหดตัวทั้งหมดนี้ได้ง่าย ๆ ยกเว้นบางทีอาจมีสักดวง น่าแปลกที่ดาวเนปจูนขนาดเล็กจะเป็นมิตรมากขึ้น อย่างแรกนั้นมันอาจเป็นดาวเคราะห์หินที่มีชั้นบรรยากาศขนาดเล็ก นั่นหมายถึงจะไม่ใช่ดาวก๊าซยักษ์อีกต่อไป แต่เป็นดาวเคราะห์ที่มนุษย์และสัตว์ต่างๆ อาศัยอยู่ และเคลื่อนที่ไปรอบๆได้ง่ายขึ้น พูดถึงการเคลื่อนที่ เนื่องจากขนาดที่เล็กลง แรงโน้มถ่วงบนดาวเนปจูนดวงใหม่นี้เกือบจะเท่ากันกับของโลกทำให้เดินและกระโดดไปมาได้ง่ายขึ้นมาก โดยไม่ต้องล่องลอยไปในอวกาศอีกต่อไป ตอนนี้ชั้นบรรยากาศของดาวเนปจูนเดิมหนามาก คุณแทบจะมองไม่เห็นมือที่อยู่ตรงหน้าเลย และแรงดันพื้นผิวนั้นอยู่ที่ประมาณ 100 เท่าของบรรยากาศโลก แต่ดาวเนปจูนใหม่ของเราจะแตกต่างออกไปมาก โดยมีชั้นบรรยากาศที่บางกว่า และมีความหนาแน่นน้อยกว่ามาก มันจะยังคงมีมีเทน น้ำ และแอมโมเนียอยู่บ้าง แต่จะไม่มีปริมาณใกล้เคียงแบบเดิมแล้ว เรื่องสุดท้าย อุณหภูมิ บรือ ดาวเนปจูนในปัจจุบันเป็นน้ำแข็ง โดยมีอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ-223 องศาเซลเซียส แต่ถ้ามันมีขนาดพอๆกับโลก มันน่าจะอุ่นขึ้นมาก เช่นเดียวกับยูเรนัส ค่อยดีขึ้นหน่อย ดาวเคราะห์ต้องเป็นแบบนั้นแหละ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ แต่จะเกิดอะไรขึ้นกับระบบสุริยะทั้งหมด ถ้าเราทำให้ดาวเคราะห์ทุกดวงมีขนาดเล็กลงมาก มันคาดเดาได้ยาก แต่ก็ชัดเจนว่าแรงโน้มถ่วงและวงโคจรของพวกมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้มาก ไม่น่าเป็นไปได้ที่พวกมันจะหลุดนอกวงโคจร หรือชนกันเอง หรืออะไรทำนองนั้น แต่วงโคจรส่วนใหญ่ของพวกมันอาจจะไม่เสถียรสักเท่าไหร่ และจำนวนการชนกับดาวเคราะห์น้อยจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้เป็นการคาดเดาล้วนๆ เราไม่สามารถทดสอบทั้งหมดนี้ได้ แต่ก็ถือว่าเป็นการทดลองทางความคิดที่น่าสนใจทีเดียว และคงทำให้คุณรู้สึกประทับใจว่าระบบสุริยะของเรามีเอกลักษณ์และพิเศษเพียงใด